วันนี้ปาทุกท่านมาตะลุยแอวติกาดบ้านจำนะครับตำบลปงยางคกอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง จากถนนซุปเปอร์ลำปางเชียงใหม่นะครับนอกอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางเนี่ยมุ่งหน้าไปตางวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับช่วงนี้ตลาดติลำปางเปิ้นขายอย่างกันพ่อง อย่างนี้ก็มีพักปอก้าตีเมียนะครับร้านของทอดไก่ทอดผักสดเนี่ยนะเป็นกาดเจ้านะครับเนาะทนหน้าขนาดเลยนะครับมีแม่ก้าปอก้าหลายขนาด อันนี้ก็ขนมโคกแม่เพนเนี่ยเนอะร้านกับข้าวซุกกับข้าวเมืองกันนักนะครับ เวลาไปกาดเนี่ยนะครับถ้าถามว่าร้านใดล้ำเนี่ยนะสุกสังเกตพอนะครับเด้อร้านใดคนมุงนักๆแสดงว่าล้ำเนี่ยเนอะเป็นก็ขายลาบขายจิ้นขายหมูทอดเนี่ยนะครับดูส้มแอปเปิลบะม่วงไข่มดแดงเนี่ยนะครับเนาะอาหารตามฤดูกาลผลไม้ตามฤดูกาลขนมปังเจ้าดังนะครับเจ้าเดียวกับตีขายตลาดของถมเพนซับไข่มดกล่องใหญ่ห้าสิบกล่องน้อยเซาห้าเอเนาะอันนี้ก็ขนมโตเกียวนะครับน่ากินขนาดอันละห้าบาทต่ออันปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ร้านนี้ก็น่ากินนะครับเนอะนอกจากนี้ยังมีร้านหมูทอดตีเจ้าเดียวกับตีเข้าแถวนักๆตีกาดอัศวินตัวนะครับและไปแอลกาดนี่ก็ไปพอไอเดียเปิ้นนะครับเนาะร้านใดขายม่วนเนี่ยนะครับเป็นขายม่วนเจ้าใดเนี่ยนะรสชาติเป็นเจ้าใดเนาะใครจิ้มเป็นพอเหียกำติ้วปิกบ้านไปกินสักถุงสองถุงเนี่ยเนาะพอมันจะล้ำบันล้ำจะใดเนี่ยนะกาดเป็นกะกว้างนะครับเดินฮื้อควยนะครับเนาะพอฮื้อมดเนี่ยนะมันปิ้งขนมรังผึ้งนะครับเนาะเจ้าบักเกาเนี่ยนะครับเนาะเขาจะสังเกตว่านะครับละออนไม่ดิบไปเดียวเนี่ยเปิ้นบ่เดินกาดเลยนะครับสังเกตพอก็จะมีแต่ไว้ผู้ใหญ่เนี่ยนะครับสามสิบป่ายสี่สิบป่ายห้าสิบป่ายหกสิบป่ายขึ้นไป แล้วก็มีนี่แหมล้านนะครับเนอะร้านแม่นวลใยนะครับเปิ้นเนี่ยขนมไทยขาย เป็นข้าวมันนะครับเนาะขนมถ้วยฟูเนี่ยนะครับแล้วก็มีขนมกล้วยขนมถั่วแปบเนี่ยนะครับเนาะลองแวะไปจิ้มกันได้นะครับแล้วก็มีร้านหนึงนะครับเป็นร้านหมูกรอบข้าวขาหมูเนี่ยนะครับเนาะพอดูได้นักขนาดเลยนะครับชื่อว่าร้านโกดนเนี่ยนะในกาดบ้านจำเนี่ยเนาะก็ติกาดนี่นะครับขับรถผ่านหลายเตือกับบักเกยแวะเลยนะครับเพราะว่าอย่างเพราะว่าคนมันน่าขนาดเลยช่วงเจ้าๆเนี่ยนะกาดบ้านจำนี่ตีสี่ตีห้ารถก็ติดแล้วนะครับยาวไปจนถึงประมาณสิบโมงนะครับเนาะนี่ป้ามดก็ได้ครัวติดมือไปหลายอย่างเลยนะครับลองแวะไปแอลกันนะครับเนื้อติกาดบ้านจำตำบลปงยางคกอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางลองไปตะลุยกันครับ